สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ผมมาตอบคำถามเพิ่มเติมมาเนาะ จากพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตดูเนาะ เดี๋ยวนะครับหาคำถามแป๊บ จากพี่ยุทธ ตันสุวรรณรัตน์เนาะ ถามเข้ามาว่าฝรั่ง ตรงหัวขั้วสีดำคล้ายขี้กากเกิดจากอะไรครับแล้วแก้ไขยังไงช่วยบอกทีนี่พอดีผมมี ลูกอยู่พอดีเลย
อืม
น่าจะเป็นลักษณะนี้หรือเปล่า ให้ดูนะ นี่นะ น่าน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่แบบเนี้ย
จากจากคำถามพี่เขาเนาะ
อ่าครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้อยู่กับคุณเอพอดี เจ้าของสวนฝรั่งเนาะหกสิบไร่แล้วก็ทำฝรั่งมาสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
นี่วันนี้มานั่งเที่ยวอยู่ที่แปลงก็เลยเนี่ยเดี๋ยวมาขอความรู้เขาโอเคครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ก็โอเคเข้าเรื่องเลยเนาะสำหรับคำถามของพี่ยุทธตรงนี้ ขั้วเอ่อเขาเรียกอะไรขั้วเขาถามมาว่าขั้วเหมือนขี้กาก
อ่าขี้กากแล้วก็มันเกิดจากอ่าบางทีเชื้อแบคทีเรียมันลงเนี่ย
เชื้อแบคทีเรีย
บางทีตอนเราห่อเนี่ยคือตอนเราห่อเนี่ยเราดึงถุงไม่สนิทขั้วมัน
อืม อ๋อ
มันก็จะมีเชื้อ
คือมัดถุงไม่สนิท
อ่าดึงถุงไม่สนิทเวลาเราห่อแล้วมันต้องดึงให้สนิทกับขั้วมัน
อืม
อืมนั่นแหละ
คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอห่อเนาะเดี๋ยวไปถ่ายตอนห่อกันอีกทีนึงอืม
ใช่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 
ตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพก็คือเกิดจากการห่อและสาเหตุแรก
อืม
ลูกอื่นมีไหมครับลูกอื่นยังไม่ค่อยเห็น
อันนี้ไม่เป็นเท่าไหร่
อ่าอย่างเงี้ยเนาะก็คืออ่าเดี๋ยวผมเด็ดนี้ทิ้งก่อน
นี่นี่ลูกนี้มีเพี้ยนี่ไงเพี้ยมันลงไปตรงขั้วเนี่ย
จะได้เห็น อ่า นี่อ่าเดี๋ยวผมให้ดู
อ่า ครับ
นี่ ตรงขั้วเนาะเห็นไหมไม่รู้เห็นไหม ตรงขั้วตรงเนี้ย คือถ้าผูกไม่แน่น ผูกไม่สนิทคนผูกไม่ชำนาญนะเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงแรกๆก็จะเป็นอ่าเป็นเพี้ยด้วยที่ทำให้เป็นเหมือนขี้กากเพราะว่าเพี้ยมัน
เชื้อราหรืออะไรมันลงได้ไง
อ่าเวลาเพี้ยขี้ก็
อ่าใช่
เป็นเชื้อราจากขี้เพี้ยอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่มันลงไปที่ขั้วนี่แหละ
อืม โอเค อ่าสาเหตุหลักๆเลยก็คือเกิดจากเราห่อไม่ดี
ใช่
ประเด็นเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้ววิธีแก้ไข
เราก็ต้องดูอ่ะคือถ้าเราใช้คนงานเยอะๆใช่ไหม
อ่า
อ่าเราก็ต้องไล่ดูว่าเดินดูว่าคนงานเรามันเช็คว่าเราดึงถุงสนิทไหมอะไรเงี้ยชิดขั้วไหม
อืม
อืม
คือดูจากความชำนาญของคนงานด้วยแต่ถ้าเป็นมือใหม่ที่ปลูกเองห่อเองอันนั้นไม่ต้องแปลกใจครับเดี๋ยวห่อไปเรื่อยๆมันก็เก่งเองอ่าเดี๋ยวรู้เอง
อืมใช่ครับ แต่เดี๋ยวรู้เอง เดี๋ยวรู้เองครับ
อืม
ใช่
แล้วก็ต้องฉีดยาป้องกันด้วยไหมครับ
ฉีดก็คุมคุมยาเหมือนเดิมครับ
ต้องมี อันนี้ใช้เป็น
สิบวัน สิบวันฉีดทีเหมือนเดิมก็มียาเพี้ย
ยา อ่า
ยาแมลงก็ฮอร์โมนฮอร์โมนบำรุงอะไรเงี้ย
ยาเชื้อรา อืมมีฮอร์โมนบำรุง
ครับ
แล้วก็ก่อนห่อ ก่อนห่อใช้เป็น
จอนฮอก็จะมียาลา
อ่า
ก็มียาเพี้ย
ยาเพี้ย
อ่าก็มามันยาแมลงอ่อนๆ
อ่า
คือไม่ต้องเข้มมากนะ
อ่า
ก็ฉีดคุมไป
คือฉีดฉีดก่อนเลยหนึ่งวัน
ก่อนหอก่อนหอก่อนหอหนึ่งวัน
แล้วก็ค่อยมาห่ออ่า
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็อ่าสำหรับสายอินทรีย์นะที่บ้านผมก็ใช้นมหมักฉีดฉีดที่ผลเลยฉีดเสร็จชุ่มๆแล้วแม่ห่อเลยเพราะว่าไอในนมหมักเนี่ยมันจะมี จุลินทรีย์บางตัวที่ควบคุมเชื้อราอะไรพวกนี้อยู่
ครับ
แต่อันนั้นคือเราทำน้อยเราค่อยๆฉีดทีละลูกแล้วเราทำความสะอาด
เชียร์โล ครับ
คือบ้านผมเนี่ยที่บ้านเนาะเราปลูกไม่เยอะเนาะแม่ผมจะฉีดเสร็จแล้วก็ใช้แปรง ปัดทุกลูกอะ
<laughs>
<laughs> เพราะเราปลูกน้อยอ่าเราถึงทำได้แต่ถ้าปลูกเชิงพาณิชย์เยอะๆพวกเนี้ยก็คงต้องใช้สารเคมีช่วยแต่เราใช้ใช้ในช่วงที่มันไม่อันตรายต่อมนุษย์
อ๋อ ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าฉีดป้องกันแล้วก็ก่อนเก็บเราก็เว้นระยะเวลาไว้แล้ว
ก่อนเกตเราเว้นระยะอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ก็จริงๆคำถามนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรคือเห็นคือเห็นคำถามกับมีลูกให้ดูนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเกิดจากการห่อ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็แบคทีเรียเข้าแต่ถ้าเราฉีดพ่นพวก
ใช่ครับ
ยาสารเคมี
อืม
หรือใครมีจุลินทรีย์ก็ใช้จุลินทรีย์ก็สามารถช่วยช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ประเด็นหลักคือต้องห่อให้ดี
ต้องห่อให้สนิท
อืม
ถ้าห่อไม่สนิทเนี่ยคือเวลาเราฉีดยา
อ่าฮะ
มันก็รั่วลงไป มันไปอบอยู่ในถุงมันเกิดความร้อน
อืม ไม่อีก
อ่ามันไหม้ที่ขั้วเนี่ย
อ๋อ
อ่า
หมายความว่าประเด็นหัวใจหลักๆเลยของคำถามนี้คือยังไงต้องห่อให้ดี
ต้องห่อให้ดี
ถ้าห่อไม่ดีตรงนี้
ยาก็ลง
ยาลงลูก
อ่าลงขั้วมันขังอยู่ในขั้ว
พอ อ่า
อ่าพอแดดมันออกใช่ไหม
อ่าฮะ
มันก็จะเกิดความร้อนอยู่ในเนี้ย
อืม
ขั้วมันก็จะไหม้มันก็จะดำดำ
อ๋อ
อ่า
ประเด็นคือห่อให้ชำนาญนะครับ อันนี้จากเจ้าของสวนเลยเนาะวันนี้ก็คลิปสั้นๆมาตอบคำถามเรื่องทำไมตรงเนี้ยมันถึงดำเป็นขี้กากเป็นเชื้อราเนาะ
ใช่ครับ อืม
ก็อยู่กับคุณเอพอดีก็เนี่ยแหละสาเหตุอะเนาะคือช่วงแรกๆนะมือใหม่ห่อไปช่วงแรกก็อาจจะมี มีแบบนี้บ้างอ่ะมันก็เป็นปกติเพราะเรายังไม่ชำนาญแต่
อ่า ใช่ใช่ใช่
พอห่อไปสักระยะหนึ่งเริ่มมีความชำนาญทีนี้ก็ง่ายแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องการบำรุงดูแลก็จากคลิปก่อนหน้าเนาะก็ลองไปตามย้อนดูได้ โอเคครับวันนี้ก็มาตอบคำถามเนาะเรื่องผลไม่สวยตรงขั้วเนี่ยเป็นขี้กากก็จะประมาณนี้เนาะทั้งห่อห่อไม่ดีน้ำขังก็เป็นแล้วก็เวลาเราฉีดยา
น้ำลงไปน้ำยาลงไป
น้ำลงไปด้วยน้ำยาลงไปด้วยมันก็ทำให้เป็นขี้กากอะไรแบบนี้เนาะ
อืม ใช่ดำด
อ๋อ โอเคครับปัญหานี้แก้ไม่ยากเนาะก็ห่ออย่างเดียวห่อให้ดีอย่างเดียวอะ แต่ถ้าทำเยอะก็ต้องดูคนงานด้วยเนาะ
ำใช่ครับ
อืมบางทีเรื่องคนงานนี่ก็เป็นปัญหาปัญหาหลักเหมือนกัน
แต่ถ้าเราห่อเอง เรื่องการห่อคงไม่มีปัญหาหรอก
อืม
อืมอืมแต่ถ้าใช้คนงานปุ๊บเราต้องดูให้ละเอียดหน่อย
อ่าอ่า
อืม
ก็ส่วนมากจะเกิดกับแป้นซะเยอะ
ครับ
ฝรั่งที่ลูกใหญ่ๆ ใช่ไหมหรือ
แป้นมันหลุมมันลึกไงอ่าขั้วหลุมมันอะขั้วหลุมมันลึกไง
อ๋อตรงตรงเนี้ยตรงขั้วหลุมนี้ลึกอืมอืมอืม
อ่ามันก็จะเวลานั่นก็
อ่า
ก็เวลา ดึงไม่สนิทใช่ไหมยามันก็จะลงไปอย่างเนี้ยมันจะขังอยู่ใช่ไหมพอเจอแดดมันก็จะร้อน
น้ำก็จะขังเยอะ อืม กิมจูกิมจูก็มีเป็นที่ที่เคยเห็นมาก็มีเป็นบ้าง
แต่กิมจูมันส่วนน้อยไม่ค่อยนั่นหรอก
อ่าเพราะลูกมันเล็ก
อืม
อืม
มันไม่เป็นหลุมงี้ไงกิมจูอ่ะ
อ่าอ่า
อืมส่วนน้อยอ่ะ
ลักษณะผล ลักษณะผลก็มีผลเหมือนกันก็ต้องห่อให้ดี
ใช่ ต้องห่อให้ดีครับ
โอเคครับวันนี้ก็มาตอบคำถามเนาะเรื่องอ่าห่อแล้วตรงขั้วมันเป็นแบบเนี้ยทำไงก็ หัดหัดห่อเยอะๆห่อบ่อยๆเดี๋ยวก็ชำนาญเองครับ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวก็เป็นเองเนาะแรกๆแรกๆสวนผมก็
เดี๋ยวก็เป็น
เละเทะเหมือนกันนะ
เออ
ห่อช่วงแรกๆเนี่ยเพี้ยเต็มถุงเลยขนาดห่อแล้วนะก็ยังงง
เปลี่ยน เออเข้าไปข้างในอะนะ
ห่อแล้วเออเข้าไปข้างในเต็มถุงเลย นี่
เข้าไปข้างใน
เปิดมา ห่อก็ห่อแล้วทำไมเพี้ยเขาได้อ๋อมันเกิดจากเราผูกเรามัดไม่ดี
อ่าไม่ตึง
อืมไม่ตึง
ต้องให้ตึงสนิทขั้วมาเลย
อืม
นี่แหละจุดประเด็นสำคัญเลย
โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าที่สวนมีห่อเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะขอตามไปถ่ายเนาะ
ได้ครับ
อยากเดี๋ยวโดรนบินถ่ายตอนห่อเยอะๆสวนกว้างๆน่าจะสวย
อ่า อ่าครับ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมาตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับฝรั่งเนาะสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเนาะก็ส่งคำถามกันเข้ามาเรื่อยๆได้เลยครับเดี๋ยวผมมีเวลาเนี่ยผมจะมาทำคลิปตอบคำถามของแต่ละคนนะเนาะสำหรับมือใหม่ในการปลูกฝรั่งเพื่อเชิงพาณิชย์นะมีผู้รู้อยู่ใกล้ๆแล้วทีเนี้ยได้ได้เข้ามาถามอะไรบ่อยๆแล้วโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่นี่ดูดู เห็นไหม ฮะ ขั้วเน่า ขั้วเน่า